ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้เชิญชวนประชาชนชาวกาฬสินธุ์ค่ะตอบแบบสอบถามออนไลน์โครงการสำมะโนประชากรและเคหะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพื่อร่วมพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์สู่อนาคตที่ดีขึ้นค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าจากการที่สำนักงานสถิติแห่งชาติกำหนดให้วันที่หนึ่งเมษายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันสำมะโนประชากรและเคหะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะซึ่งเป็นจุดนิ่งของการนับประชากรทุกคนในจังหวัดกาฬสินธุ์และประเทศไทยค่ะนั่นก็คือประชากรทุกคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปเนี่ยให้นับเป็นประชากรในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่อยู่อาศัยจริงณวันสำมะโนค่ะหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยหนึ่งครอบครัวค่ะมอบหมายให้ผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยเพียงหนึ่งคนแล้วก็ตอบรายละเอียดของสมาชิกทุกคนนะคะที่อาศัยอยู่ในครัวเรือนไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านก็ได้ค่ะเพียงท่านเนี่ยอาศัยอยู่เกินสามเดือนขึ้นไปก็ให้นับท่านไว้ในครัวเรือนนี้ค่ะ
โดยสำนักงานสถิติจังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดให้เป็นวันคิกออฟวันแรกของการตอบแบบสอบถามออนไลน์ค่ะ จึงอยากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมสร้างพลังแห่งชาวกาฬสินธุ์ในการร่วมตอบแบบสอบถามออนไลน์ โครงการสำมะโนประชากรและเคหะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยท่านสามารถตอบแบบสอบถามออนไลน์ผ่าน สอง ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานสถิติแห่งชาติ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และช่องทางที่สองนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ทางรัฐ ดอท คอม ค่ะ เพราะทุกท่านนะคะก็คือคนที่สำคัญ คนที่ให้ข้อมูลจะมีการพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์สู่อนาคตที่ดีขึ้นค่ะ ร่วมกันสร้างอนาคตกาฬสินธุ์ ร่วมตอบแบบสอบถามออนไลน์ในทุกครัวเรือนค่ะ อ่ะยังมีเวลานะคะ วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์สามารถร่วม ตอบตอบแบบสอบถามออนไลน์ได้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ